อย่าลงสาข่อยอย่าลงสาข่อยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าลงสาข่อย
ที่เชิญนั่ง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 ตรงนี้เออนั่งนั่งนั่งเลยครับนั่งเลย โอ้เจ๊
หากป มีอายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหว
哎呦我的妈！
你别笑。
ขึ้นมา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  เนี่ยเนี่ย
คุณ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 